สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมเชฟมนัสเข้าครัวซับธานีโฮมสเต็กนะครับ วันนี้ผมมีเมนูที่จะมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นกระเพาะหมูตุ๋นเกี๊ยมฉ่ายนะครับฝ่ายจะมาเป็นกระเพาะหมูนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ กระเพาะหมูตัวนี้นะครับเป็นกระเพาะหมูสดเราซื้อมาจากตลาดนะครับ ในกระเพาะหมูนี้จะมีเครื่องเทศนะครับ เราใช้เวลาตุ๋น3ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงแล้วเราจะนำมาหั่นและไปตุ๋นกับเกี๊ยมฉ่ายอีก1ชั่วโมงนะครับ ถึงจะทานได้และคอยติดตามนะครับ ตอนนี้ได้3ชั่วโมงแล้วนะครับ เรามาดูกระเพาะหมูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้เราตักขึ้นนะครับ เอามาเตรียมไว้มาพักไว้นะครับให้มันเย็นนิดนึงแล้วเราก็จะได้มาหั่นนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับกระเพาะหมูตุ๋น3ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเจ้ากระเพาะหมูนี่ใส่น้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้นะครับ พร้อมเกี๊ยมฉ่าย แล้วตุ๋นอีก1ชั่วโมงแล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ ที่เราตุ๋นเกี๊ยมฉ่ายกับกระเพาะหมูนะครับ เรามาดูนะครับ น้ำจะใสนะครับน่าทานมาก เดี๋ยวเราตักใส่ชามเลยนะครับ ใส่ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ น้ำใสๆออกเหลืองๆนะครับ หอมน่าทานมากครับ ตัวนี้เป็นกระเพาะหมูที่เราสไลด์ไว้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นุ่ม หอมนะครับ มีเครื่องเทศที่เราตุ๋นเอาไว้ ครับ สำหรับคนที่มีอายุเยอะไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่มีฟันก็ทานได้ผมรับประกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันวันนี้ครับนะครับ กระเพาะหมูตุ๋นเกี๊ยมฉ่าย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ